เอาเลยปะ
สวัสดีค่ะ
จะได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะ
ตอนนี้นะคะ พี่เบนกับปอนมาแจกการ์ดนะคะ แต่ว่าเราซ้อนแผนเรากำลัง
อีปอนมาแล้วค่ะ
หา
มาแล้วเหรอ
หาดอกไม้ให้ปอน
ผ่านของร้านให้ปอนอยู่ ปอนมาแล้ว
วันนี้มาทำอะไรคะ
แต่การอะไรอะจะได้เป็นยูทูบเบอร์แล้วเหรอ
อืมใช่กับ
มาจะเป็นยูทูบเบอร์
กับวงการยูทูบเบอร์แล้วค่ะ
ว่ากูยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยกูยังไม่ได้บอกว่ามึงจะถ่าย
เอาอยากเต็ม ก็อยู่ดีกูอยากจะถ่าย
แล้วมันเติมลิปก่อน
วันนี้นัดเพื่อนมากี่คนคะเนี่ย
ไป เจอ อยากถามอะไรที่มันจี้ใจดำแล้วว่านัดมาทางแกงค่ะ
เออ แล้วมากี่คน
เนี่ยเท่าที่เห็น นี่นะคะการของเรา
อ่ะ present present
เอ อไปเซ็นก่อน
ทำทำไมทำเพื่อ
เออ
มีแค่นี้แหละ การเป็นการที่โล่งมากนี่ค่ะจะบ่าว
เออ
มึงอย่าเอาลงนะตลกตลกตลกไปเจ็ดโมงพิธีส่งตักบาตร
อ่าตั้งบาทด้วย
แห่ขันหมากเก้าโมงเนี่ยพวกมึงต้องเตรียมตัวถือ
ถึง
เอามึงมีให้กูใช่ไหม
ประตูเงินประตูทอง
สุดสุดสุด
ไม่มีพวกมึงก็ต้องเตรียม
เตรียมสายมาเองเหรอ
เตรียมสายอะไรก็ได้
มึงปลดเข็มขัดตรงนั้นเลยอะ
ได้
ผ้าถุงร่วงผ้าถุงหลุด
เออ ไปเดี๋ยวไป
แต่เก้าโมงเนี่ยห้ามเลทนะเพราะว่าไม่งั้นจะไม่มีประตู
โอเค
ฝั่งนู้นจะโล่งเปล่า
จะได้เขียนไหมวันเนี้ยเออ
ผู้บุกเบิกคนแรกนะคะ
เป็นคนแรกที่ต้องเขียนให้
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเดี๋ยวน้อยใจทักไอจีกูมาเลยอ่ะ คงรักกูมากแหละ
อ่าโชว์หน่อยค่ะ
แรก
อ้าวอ่ะติดหนึ่ง
เออพิเศษสุด เรียบร้อยหนึ่ง ๆ โอเค
โอเค มาค่ะคนต่อไปค่ะคนที่สอง
เอามาวัดก่อนที่คนที่คือคนที่กูกลัวไม่มามากที่สุดอยากเทนะมีน เพื่อนไม่ได้แต่งงานบ่อย งานเริ่มเจ็ดโมงมานะ มานะ ห้ามเทกูรี่ไหมกูรี่หนึ่ง
มินมินพูดหน่อยค่ะ เป็นไงคะ
มีนได้การ์ดแล้วเหรอ
งานเริ่มเจ็ดโมงเก้านาทีไหมทันนะ ห้ามเท
ไหนขอสู้ด้วย
คนเทเก่งก็คือกู
จะมาเป็นใคร
ยังไม่รู้ยังหาไม่ได้แต่ว่าล็อกวันไปแล้ว
เป็นคนเดียวนะคะ ที่เขียนชื่อ
เป็นคนเดียวที่โดนเขียนชื่อด้วยแหละ นี่ไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไปดูชุดกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านลองชุดไทยนะคะ ซึ่งเจ้าสาวนะคะยังไม่ได้เลือกเลยนะคะ ว่าจะใส่ชุดสีอะไร ตอนนี้ก็เลยให้เพื่อนลองอยู่เห็นไหมคะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง <laughs> มีคนอยากใส่หลายแบบ จริง ๆ แล้วอะค่ะ ชุดที่เราอยากใส่ก็คือชุดนี้ค่ะ โอ้
ในใจคือสิ่งกลัวสวยเกินเจ้าสาวก็เลยแบบสิ่งนี้ก็ได้โอเคก็สวยอยู่ดี
ไม่เป็นไรอีกแล้ววะ
มีไหม
ไม่งั้นจองไว้สองอย่าง
ไลน์ไลน์มาก่อนได้ไหม
ได้
หรือว่าเดี๋ยวไลน์มาอีกหนูขอไปสาระตะ
เราจองไว้ก่อนสองสีแล้วเราค่อยเลือกก็ได้ แต่ว่าเอาแค่สองสีก็พอนะอย่าอย่าเลือกมากกว่านี้นะกูเหนื่อยแต่กูยิ้มงงปะยิ้มทำไมอ่ะ
สามคนเหรอ
อุ้ยแม่อยากให้หนูเป็นนางแบบปะเนี่ย
จะได้จำได้มั้ย
อ๋อโอเค เออ แม่เอาไปใช้ปะเนี่ย สวยนะเนี่ยถ่ายอะไรกันอ่ะ ฉันจะไปหาคู่หลบไป
ยังไม่จบกับชุดนี้เหรอ
อยากได้มาก บอกแม่
อยากใส่เหมือนกัน
บอกคุณแม่ว่าแม่หนูอยากใส่ชุดนี้ไปหาคู่บอกแม่รู้ได้ไงหนูไม่มีคู่ แม่รู้ได้ไง ทุกคนตอนรับช่อดอกไม้ขอได้ไหม
ไม่ได้
ออกไปให้หมด
กูวิ่งเลยนะ
เอามาห้าช่อ เอามาห้าช่อ
โอ้ยแต่ฉัน
เออ เอามาห้าช่องอาหารกัน
ฉันเอาผู้ชายไปเยอะมากเลยนะ เธอไม่ให้ฉันคัดเลือกหน่อยเหรอ
เปล่ากูจะเอาเงินในดอกไม้
ดอกไม้มีเงินด้วยเหรอ
มี
มีช่อละพัน
เอ้าไม่น่าบอกมาเลย
เอ้า
อุ้ยฉันไม่รู้ว่ามันมีจริงๆเหรอปกติมีเหรอ
ไม่น่าบอกมาเลย ไม่มีแต่ปอนบอกว่าเดี๋ยวจะยัดไว้
มันเลิศนะกลัวชุดขาดอ่ะกลัวพวกมึงกระชาก
อืม